สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาข้อหารือภาษีอากรในเรื่อง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณีการบริจาคเงินหรือทรัพย์สินให้แก่วัด ข้อกฎหมายประกอบด้วย มาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ เจ็ด วงเล็บข มาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บ สาม แห่งประมวลรัษฎากร มาตรา สาม วงเล็บ สี่ วงเล็บข แห่งพระราช เอ่อ พระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ สองสามเก้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ สองห้าสี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ลงวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และข้อ สอง ของประกาศกระทรวงการคลังว่าด้วยภาษีเงินได้และภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉบับที่ สอง ลงวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ข้อหารือมีรายละเอียดดังนี้ครับ วัดมีสภาพเป็นวัดตามมาตรา สามสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานวิสุงคามสีมา ลงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วัดจึงขอหารือดังนี้ หนึ่ง วัดเป็นองค์การหรือสถานสาธารณกุศลตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ เจ็ด วงเล็บข แห่งประมวแห่งประมวลรัษฎากรหรือไม่ สอง วัดสามารถออกใบอนุโมทนาบัตรให้แก่เอกชนและหน่วยราชการที่บริจาคให้วัด เพื่อนำไปแสดงเป็นหลักฐานการบริจาคในการหักลดหย่อนและรายและหักรายจ่ายในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและภาษีเงินได้นิติบุคคลได้หรือไม่ แนววินิจฉัยมีดังนี้ครับ หนึ่ง วัดวาอารามที่เข้าลักษณะเป็นองค์การหรือสาธารณกุศลตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ เจ็ด วงเล็บข แห่งประมวลรัษฎากร ประกอบกับข้อ สอง ของประกาศกระทรวงการคลังว่าด้วยภาษีเงินได้และภาษีมูลค่าเพิ่มฉบับที่ สอง เรื่องกำหนดองค์การสถานสาธารณกุศล สถานพยาบาล และสถานศึกษา ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ เจ็ด วงเล็บข แห่งประมวลรัษฎา ประมวลรัษฎากร และมาตรา สาม วงเล็บ สี่ วงเล็บข แห่งพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการยก การยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉบับที่ สองสามเก้า พ.ศ. สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉบับที่ สองห้าสี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ลงวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จะต้องเป็นวัดที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ดังนั้นกรณีวัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา และเป็นวัดตามมาตรา สามสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า จึงเข้าลักษณะเป็นองค์การหรือสถานสาธารณกุศล ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ เจ็ด วงเล็บขอ แห่งประมวลรัษฎากร ประกอบกับข้อ สอง ของประกาศกระทรวงการคลังว่าด้วยภาษีเงินได้และภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉบับที่ สอง ลงวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สอง กรณีการบริจาคให้วัด ผู้รับบริจาคสามารถนำจำนวนเงินที่บริจาคไปใช้สิทธิ์หักลดหย่อนในการคำนวณเงินได้สุทธิ เพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ เจ็ด วงเล็บขอ แห่งประมวลรัษฎากร หรือใช้สิทธิ์หักรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิ เพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ตามมาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บ สาม แห่งประมวลรัษฎากร โดยวัดสามารถออกใบอนุโมทนาบัตรให้แก่บุคคลธรรมดา และบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล เพื่อนำไปแสดงเป็นหลักฐานในการหักค่าลดหย่อนหรือหักรายจ่ายในการคำนวณภาษีเงินได้ แล้วแต่กรณี โดยใบอนุโมทนาบัตรจะต้องแสดงได้ว่าผู้บริจาคได้บริจาคให้วัด และวัดได้รับบริจาคไว้จริง อันหนึ่ง กรณีวัดเป็นหน่วยรับบริจาคในระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ e-donation และผู้บริจาคซึ่งเป็นบุคคลธรรมดา หรือบริษัท หรือห้างส่วนนิติบุคคล บริจาคผ่านระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ สามารถใช้ข้อมูลการบริจาคที่ปรากฏในระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ เป็นหลักฐานประกอบการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ตามประมวลรัษฎากรของผู้บริจาค โดยไม่ต้องแสดงเอกสารหลักฐานการบริจาคต่อเจ้าพนักงานประเมินตามข้อ หก ของประกาศกรมสรรพากรเรื่องการบริจาคผ่านระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ e-donation ลงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด